ครับสวัสดีครับมาพบกันแล้วกับช่อง lsm99 ครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม New Year Fortune นะครับจากค่าย Sky Win นะครับหรือ Sky Y ของเรานั่นเองนะครับ เอาละวันนี้เราเข้าเล่นจากเว็บ lsm99 นะครับขนเกมมาให้เล่นนี่คือเยอะมากๆมีเป็นพันเกมนะครับ วันนี้เรามีต้นทุนอยู่เพียง ประมาณ600 บาทครับเราจะเล่น ตาละ12 บาทหรือเบ็ดละ12 บาทครับไม่รู้ว่าจะมีสถานการณ์พลิกเกมมาไหมเฮ้ย ผมพูดยังไม่จบครับพูดยังไม่จบเรียบร้อยครับโบนัสแตกเป็นที่เรียบร้อย โบนัสแตกเป็นที่เรียบร้อยครับมาลุ้นครับว่าจะได้เท่าไหร่โบนัสเปิดเกมของเรานะ เป็นต้นทุนให้เรา คูณไหมคูณอะไรคูณ10คูณ2ได้มาน้อยเดียวครับ ขอคูณ10ครับขอสิงโตครับขอคูณ10เดี๋ยวนี้10ไหม โอเคคูณ10มา ได้มาอีกเท่าไหร่ครับ ได้มาอีกประมาณ90อย่างเงี้ย แตกซ้อน ไม่ซ้อน คูณ2มันเงียบจริงๆครับ เกมนี้เงียบจริงครับ เป็นต้นทุนให้เรามาแค่100 กว่าบาทเองนะตอนนี้นะ คูณโอ้โหจะขอคูณ10ทั้งคู่ทั้งใน โอเคได้มาคูณ7แต่ว่า big win มาเฉยนะครับ big win มาแบบนี้ ถึง mega ไหม โห สนุกสิครับ mega win มานะครับ ได้ถ้วยทองมา2อันครับเมื่อกี้ บวกคูณ7เข้าไปได้มาแล้วนะครับอย่าบอกนะเป็นพันอะ เฮ้ยโหเพชรเริ่มกระจายมาเรียบร้อยครับได้มา 1,000 กับอีก3 บาทครับ โอ้โหจัดหนักจัดหนักจัดเต็มจริงๆครับตอนนี้ได้กำไรมาแบบโคตรจุกอะประมาณ1,000 กว่าบาทแล้วอะ free spin ยังไม่หยุดเลยนะตอนนี้ เรียบร้อยหยุดแล้วครับ ได้มาทั้งหมดเท่าไหร่ 1,000 กับอีก134 บาทครับ โอเคเพื่อไม่ให้ เกมนี้หรือคลิปนี้สั้นไปเดี๋ยวเราไปต่ออีกสักเล็กน้อยครับเผื่อจะมีรางวัลใหญ่ให้เราอีกสัก1ดอกนะครับ ระหว่างนี้ขอฝากเอาไว้เช่นเคยครับคลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามเด็กต่ำกว่า18 ปีควรเป็นผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับ แตกเลยแตก ไม่แตกครับ ไปดิไปดิกดไปดิกดไปดิ เอาละใครที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง lsm99 กันด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการนำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ เอา คัดสรรมาแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ครับคัดสรรมาแล้วว่ามันแตกดีนะครับ หลังจากที่มันเปิดเกมให้เรามันก็เงียบไปเลยครับ หลังจากที่เปิดเกมให้เรามันก็เงียบไปเลย ไปกันต่ออีกสักเล็กน้อยครับ เรากะไว้ว่าสัก 1,200 นะครับ 1,200 เราจะหยุดอย่างน้อยเราก็ได้กำไรมา500นะครับ ไปกันก่อนไปกันก่อนต้องมีสถานการณ์ปิดเกมแน่นอนต้องมีแน่นอน อยู่ด้วยความหวังครับเดี๋ยวนี้ต้องอยู่ด้วยความหวังแล้ว ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักเว็บ lsm99 นะครับสามารถเลื่อนลงไปดูด้านล่างได้เลยนะครับ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับและการันตีเรื่องเงินแน่นอนครับก็อยู่ด้านล่างเลย ลุ้นลุ้นลุ้นมากลุ้นมาก จะถึง 1,200 แล้วนะจะไม่ขึ้นเลยเหรอจะไม่ขึ้นให้หน่อยเหรอ ลดลงไปแบบยาวๆครับช่วงนี้แบบยาวๆเลยครับ หมูมาหมูโอ้โหนึกว่าจะครบ5แถวนะครับหมู5แถว เคยได้ยินแต่ยัน5แถวครับอันนี้มีหมู5แถวไหม เงียบอะเงียบอะ เงียบมากครับตอนนี้เงียบมาก ไปไปไปกดไปกดไปครับ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับยังไม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง lsm99 นะครับขอความกรุณาครับเลื่อนลงไปด้านล่างนี่นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ ทางเราด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ให้ดูนะครับ เหมือนกัน5ใบโอ้โห นึกว่าไอหมูทองมันเหมือนกัน5ใบ จบเลยนะถ้าหมูทองเหมือนกัน5ใบเนี่ยตอนนี้เหลือ 1,200 แล้วครับ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ไม่ใช่เพลงนะครับเป็นการถามตัวเองเป็นการถามตัวเองครับว่าจะไปต่อกันไหม มันเงียบจริงๆมันเงียบจริงๆหลังจากที่แตกเปิดเกมก็คือมันเงียบจริงๆ ไปต่อดีกว่าครับกล้าได้กล้าเสียครับ กล้าได้กล้าเสีย ดอกนี้มา หยุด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 โอเค โอ้โห เปิดด้วย big win ครับ250ครับ และ15 free spin จะหนักจริงอยู่ด้วยความหวังจริงครับกำลังจะหมดหวังเลยเมื่อกี้นี่ มาไปที่เรียบร้อยครับ15 free spin เลยนะเมื่อกี้นะเหมือนกัน4แถวนะ คูณ2ต้องมีจัดหนักแล้วต้องมีจัดหนักครับจะมาคูณ1คูณ2ไม่ได้แล้ว ขอคูณ10ครับ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมคูณ10อ่ะคูณ10 ดอกนี้อย่าบอกนะถ้วยทองอ่ะ ไม่ถ้วยทองครับ ชื่อเหมือนยาหม่องไหมนะทุกคน ชื่อเหมือนยาหม่องไหมทุกคนถ้วยทองถ้วยทอง โอ้โห ทำกันแบบนี้ได้ยังไงครับเนี่ย15 free spin ได้มา277 บาทครับ สุดจัดครับสุดจัด โอเค พอดีกว่าครับอย่างน้อยก็บวกเพิ่มมาได้สักเล็กน้อยครับได้กำไรมา800กับอีก2 บาทครับสำหรับเกมนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ New Year Fortune นะครับ เอาละ ก็เอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ